ฟีเจอร์ Broadcast แบบใหม่ Marketing Message วิธีการใช้งานค่ะ ให้เข้ามาที่แท็บ Broadcast แบบใหม่นะคะ จากนั้นพอเข้ามาแล้วค่ะ จะมีให้เพิ่ม Broadcast สามารถกดเพิ่ม Broadcast ได้เลย step แรกค่ะ คือการเขียนชื่อ Broadcast อันนี้เพื่อให้เรารู้เองเฉยๆเนาะว่าเรากำลังจะ Broadcast เกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเป็น Broadcast สิบจุดสิบ แคมเปญ หลังจากนั้นค่ะ ให้เลือกช่องทางค่ะ เป็นช่องทาง Facebook และเลือกประเภท Broadcast ค่ะ เป็น Broadcast พิเศษ หรือ Marketing Message สำหรับครั้งแรกในการใช้งานนะคะ จะมีให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับ Facebook Ad ด้วย เนื่องจากว่า Broadcast พิเศษเนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบ Ad รูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีค่าบริการ โดยค่าบริการค่ะจะหักจากบัตรของตัว Ad Account ที่เราผูกอยู่นั่นเองนะคะ กดเชื่อมต่อ Facebook Ad ค่ะ จะมีให้เราเชื่อมต่อกับ Facebook ส่วนตัวของเรา จะมีให้เราแจ้งว่าเราจะ connect กับ ZWIZ นะ กด continue ได้เลยค่ะ จากนั้นจะมี step ให้เราเลือกเป็นบัญชีธุรกิจของเรานะคะ ว่าเป็นบัญชีไหน เราก็เลือกที่ถูกต้องได้เลยนะคะ จากนั้นเลือกเพจที่เราต้องการใช้ค่ะ และเลือก Ad Account ค่ะ ที่เราผูกบัตรแล้วก็พร้อมจะจ่ายเงินกับ Ad Account นั้นเนาะ เลือกให้ถูกต้องแล้วก็กด next ได้เลย พอกด next เรียบร้อยค่ะ จะมีช่องตรงนี้ว่าจะให้ Meta เนี่ยช่วยหรือเปล่า ซึ่ง Toggle อันเนี้ยช่วยอะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังในหัวข้อของตัวกลุ่มเป้าหมายอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าไอ้ตัวเนี้ยคืออะไร เบื้องต้นสามารถกดเปิดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นกด next ค่ะ ตรงนี้เขาจะมีรีวิวให้เราอีกรอบเนาะว่าเมื่อสักครู่เราเลือกอะไรไปบ้าง ถ้ามันถูกต้องเรียบร้อยกด confirm ได้เลยค่ะ เมื่อ confirm เรียบร้อยกดเสร็จสิ้นตรงนี้นะคะ finish ไปได้เลย โอเค step ถัดมานะคะ หัวข้อ Subscriber หรือว่าผู้ติดตามค่ะ ในหัวข้อนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวกลุ่มลูกค้าค่ะ ที่เราสามารถ broadcast หาเขาได้ว่าจะมีใครบ้าง ซึ่งกลุ่มลูกค้าตรงนี้ค่ะ ก็จะมีจากหลาย ๆ แหล่งที่มาเลยค่ะผู้ติดตามทั้งหมดก็จะเป็นอันรวมนะคะ เป็นตัวเลขรวมทั้งหมดค่ะว่าเราสามารถ broadcast หาใครได้บ้าง ทีนี้ภายใต้ผู้ติดตามทั้งหมดอะค่ะ มันก็จะมีเป็นหัวข้อย่อยๆเนาะ อย่างอันแรกค่ะ หัวข้อแรกคือผู้ใช้ที่กดยอมรับข่าวสาร อันนี้ถามว่าตรงนี้มันจะเพิ่มมาได้ยังไง จะคนที่กดยอมรับข่าวสารคืออะไรนะคะ หลักการก็คือว่าทางร้านค้าค่ะ จะต้องไปแท็บที่แชทบอทนะคะ แท็บแชทบอทเข้ามาที่หัวข้อข้อความต้อนรับหรือบทสนทนาก็ได้ค่ะ แล้วแต่หัวข้อที่เราต้องการเลย ยกตัวอย่างค่ะ จะไปที่หัวข้อโปรโมชั่นก็ได้ กดแก้ไขค่ะ ปกติเราสร้างคำถามคำตอบไว้อยู่แล้วเนาะ จะมีหนึ่ง item ค่ะ ที่ถ้าสมมติว่าร้านค้าอยากจะให้ลูกค้ากดยอมรับข่าวสารกับเรา เราสามารถเลือกได้ก็คือเป็น item นี้ค่ะ รับ broadcast พิเศษ ไอเทมนี้เป็นไอเทมที่มาจากทาง Meta โดยตรงนะคะ จะมี pattern ประมาณนี้ค่ะ ใส่รูปได้ ใส่หัวข้อได้ แล้วก็เลือกชื่อเลือกชื่อปุ่มได้นะคะ จะเลือกได้ ห้า ชื่อปุ่มด้วยกัน แต่เป็น template ที่ทาง Meta ให้มาเท่านี้นะคะ เราไม่สามารถแก้ชื่อปุ่มได้ ชื่อปุ่มก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ รับข้อความไหมอนุญาตให้รับข้อความ อนุญาตข้อความประมาณนี้นะคะ หลังจากเราเลือกที่เราถูกใจแล้วเนี่ย เราก็มาใส่หัวข้อเนาะ ไอเดียหรือว่า trick ตรงนี้ค่ะ ก็คือเราก็ร้านค้าก็จะต้องใส่หัวข้อที่มันเชิญชวนลูกค้านิดหนึ่งเนาะ เช่น สมมุติว่าถ้าใครอยากได้โปรพิเศษเนี่ย ให้กดปุ่มรับข้อความด้านล่างได้เลย อะไรทำนองนี้เนาะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยยอมกดปุ่มนี้ให้ได้มากที่สุด ถ้าลูกค้ากดมากเท่าไหร่ ตัว audience ของเราหรือกลุ่มเป้าหมายในการส่ง broadcast ของเราก็จะมากขึ้นเท่านั้นค่ะ หลังจากสร้าง template เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกได้เลย เราสามารถสร้าง template นี้ในหัวข้ออื่นๆก็ได้นะคะ ในหน้าข้อความต้อนรับหรือในหน้าบทสนทนาค่ะ กรณีลูกค้าที่กดยอมรับข่าวสารมาแล้วเนี่ย ก็จะมาเพิ่มตรงนี้นะคะ และนอกเหนือจากที่เราสร้าง template ให้ลูกค้าเนี่ยกดยอมรับข่าวสารแล้วค่ะ จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือทาง Meta เนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวเขาช่วยส่งคำเชิญให้ด้วยดีไหม ส่งคำเหมือนเป็น template ตัวนั้นนะคะ ไปให้ลูกค้าอัตโนมัติให้ด้วยเอาไหม อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันก็คือไอตัว toggle ที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ ในตัวตอนที่เราเชื่อมต่อตัว Facebook Ad เนาะ จะมีช่องให้เราติ๊ก toggle เปิดปิดเนาะ ถ้าเราเปิดตรงนั้นนะคะ มันจะทำให้ Facebook เนี่ยจะไปหาคนที่มีแนวโน้มที่จะสนใจสินค้าเราอะค่ะ ส่งคำเชิญอะส่งไอตัวรับข้อความอะค่ะ เทมเพลตนั้นอะไปให้ทางลูกค้าเนี่ยอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าร้านค้าไม่อยากให้ Facebook เนี่ยไปส่งข้อความคำเชิญนั้นอะไปให้ลูกเพจเราอะนะคะ สามารถกดปิดได้ หากใครกดเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วอยากจะปิดขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถมา disconnect นะ แล้วก็ connect ใหม่เพื่อไปเปิดปิดตรงนั้นได้นะคะ โอเค อันนี้คือกลุ่มย่อยแรกค่ะ ก็คือผู้ใช้ที่กดยอมรับข่าวสารนะคะ หรือภาษาอังกฤษคือ opt in นะคะ กลุ่มย่อยที่สองค่ะ คือกลุ่มที่เป็นผู้ใช้ที่คลิกโฆษณาแบบส่งข้อความ อันนี้ตรงตัวเลยค่ะ ก็คือถ้าร้านค้าไหนเนี่ยมีการยิง ad แบบคลิกเพื่อส่งไปที่ Messenger อะค่ะ Click to Messenger Ad เนาะ ก็คือเป็นฟีด แล้วก็เป็นโพสต์เนาะ แล้วก็จะมีปุ่มคำว่าส่งข้อความ หลักการของอันนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามีใครลูกค้าคนไหนเห็น ad เรา แล้วกดปุ่มส่งข้อความมาเมื่อไหร่เนี่ย คนเหล่านั้นนะคะ ก็จะมาอยู่ในหัวข้อนี้ให้ค่ะ ผู้ใช้ที่คลิกโฆษณาแบบส่งข้อความค่ะ ซึ่งในหัวข้อนี้นะคะ ถ้าลูกค้ากดปุ่มส่งข้อความแล้วมันจะมาเพิ่มในนี้เนี่ย มันก็จะขึ้นต่อเมื่อร้านค้าเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อกับ Facebook Ad ในฟีเจอร์ Broadcast พิเศษของ ZWIZ ก่อนนะคะ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ถ้ามีคนกดปุ่มส่งข้อความมาใน Click to Messenger Ad เนี่ย ตัวตัวเลขตรงนี้ของคนที่กดปุ่มส่งข้อความก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเลยค่ะ หัวข้อถัดไปค่ะจะเป็นแหล่งที่มาที่สามนะคะ แหล่งที่มาที่สามที่สามารถเพิ่มมาใน list ตรงนี้ได้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ สามารถไปที่ตรงนี้ manage subscriber แล้วก็มี upload อันเนี้ยเราเรียกมันว่า บี วาย โอ เอส ค่ะ หรือว่า Bring Your Own Subscriber มันคือการที่ถ้าเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้ว เช่นอีเมลเบอร์โทรของลูกค้าค่ะ เราสามารถทำเป็นไฟล์คอลัมน์หนึ่งอีเมล คอลัมน์หนึ่งเบอร์โทรอย่างเงี้ยค่ะ รวบมาแล้วก็อัปโหลดเข้าระบบได้เลย เวลาอัปโหลดค่ะ ก็จะมีขั้นต่ำเนาะว่าจะต้องมี list รายชื่ออยู่ หนึ่งร้อย list รายชื่อ แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น รายชื่อค่ะ สามารถกดอัปโหลดแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยว่าจะเป็นชื่อว่าอะไรนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เลือกอัปโหลดได้เลย เลือกไฟล์แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดอัปโหลด พออัปโหลดไปแล้วค่ะ มันจะมีขึ้นมาว่าอีเมลที่เราอัปโหลดไปในไฟล์มีอยู่เท่าไหร่ เบอร์โทรเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็กดโอเคไปได้เลยเพื่อ recheck พอมันกดส่งไปเรียบร้อยอะค่ะ ข้อมูลตรงนี้มันก็จะถูกส่งไปให้ Meta เนาะ หลังจากนั้นนะคะ Meta จะไปทำการ map ให้ว่าใน list รายชื่อที่ส่งไปทั้งหมดเนี่ย มันมีกี่รายชื่อบ้างที่ Meta รู้จักละกัน ไป map ว่าเออมันมีข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ สมมติว่าเราส่งไปเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย Meta รู้จักกี่คนนะคะ สุดท้าย Meta อาจจะรู้จักแค่ เจ็ดร้อย ก็ได้ อาจจะรู้จักแค่ สองร้อย ก็ได้นะคะ ถ้าเขารู้จักกี่คนเนี่ย เขาก็จะมาเติมในตัวตัวข้อมูลตรงนี้ไว้ให้นะคะ แล้วก็มาเพิ่มในผู้ติดตามทั้งหมดให้ด้วย ซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นข้อมูลที่เราอัปโหลดเนาะ อย่างเมื่อสักครู่ที่เราอัปโหลดไปคือ template สอง พอเราอัปโหลดไปเรียบร้อยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ให้ค่ะ แต่ว่าระบบก็จะใช้เวลาในการ process ตัวเลขเนี่ยสักพักหนึ่งเนาะ พอเราเพิ่งอัปโหลดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์คนก่อน Meta ก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกิน สอง ชั่วโมงค่ะ ในการไป map รายชื่ออะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวเลขมันจะค่อยๆขึ้นตรงนี้นะคะ นี่คือกลุ่มย่อยที่สามที่เราสามารถที่จะเพิ่มเองได้ค่ะ อย่าง template สอง template หนึ่ง ตัวอย่าง B ตัวอย่าง A พวกเนี้ยคือมาจากแหล่งที่มาคือตัว บี วาย โอ เอส หรือว่าตัว Custom ตัว Audience ที่เรามีอยู่แล้ว เราอัปโหลดเข้าไปนั่นเอง ทีนี้นอกจากเราอัปโหลดข้อมูลอีเมลเบอร์โทรเข้าไปในระบบค่ะ มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ด้วยนะคะ เพื่อสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาใหม่ เป็นแหล่งที่มาที่สี่ค่ะ แหล่งที่มาที่หนึ่งคือตัวยอมรับข่าวสารเนาะ แหล่งที่มาที่สองคือคนที่คลิกโฆษณาเนาะ แหล่งที่มาที่สาม สี่ตัวเนี้ยมันคือมาจากตัว บี วาย โอ เอส คือเราอัปโหลดเข้าไปเองนะคะ และแหล่งที่มาที่สี่ค่ะ จะมาจากฟีเจอร์ของ ZWIZ เองที่ชื่อว่าฟีเจอร์กลุ่มเป้าหมายค่ะ โอเค วิธีการนะคะของกลุ่มเป้าหมายก็คือมาที่แท็บฟีเจอร์กลุ่มเป้าหมายเลยค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะ มันคือการที่เราสร้างกลุ่มเป้าหมายมาก่อน โดยที่อิงตามแท็กที่เรามีนั่นแหละ แท็กที่เราเคยติดแท็กไว้ในระบบ ZWIZ นะคะ วิธีการทำค่ะ กดสร้างกลุ่มเป้าหมายค่ะ หลังจากนั้นเราสร้างชื่อกลุ่มเป้าหมายได้เลยว่าเรากำลังจะสร้างกลุ่มใด ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังจะสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่นะคะ Step แรกมันจะมีให้เราบอกก่อนว่า เอ้ย เราอยากจะมีฐานพื้นฐานลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่เนี่ยเป็นใคร ยกตัวอย่างเช่นเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าใหม่คือคนที่โดนติดแท็กว่าเอ่อ welcome ยกตัวอย่างนะคะ เราอาจจะเคยมีอยู่แล้วอะค่ะ เราอาจจะเอากลุ่มเนี้ยเข้ามาเสริมเป็นฐานข้อมูลเราตอนตั้งต้นไว้ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าใครไม่เคยติดแท็กมาก่อน อยากจะเริ่มสร้างใหม่เลย จะคลิกไม่มีก็ได้เหมือนกันนะคะ step ที่สองค่ะ เป็น step สำคัญเลย คือการที่เราใส่เงื่อนไขบอกระบบค่ะว่า เอ่อ เราอะอยากจะเพิ่มใครเข้ามาในกลุ่มนี้ และเราอะอยากจะลบใครเข้าลบออกจากกลุ่มนี้นะคะ ตัวอย่างอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้าใหม่ ดังนั้นเราอาจจะลองสร้างกลุ่มจากเราจะเพิ่มคนที่โดนติดแท็กว่า welcome สมมติคนทักมาครั้งแรกเราติดแท็กเขาไปเลยว่าเป็นคนที่แบบ welcome มานะคะ เราติดแท็กว่า welcome ไป ทีนี้เราจะลบก็ต่อเมื่อถ้าเขาโดนติดว่าเขาเคยตรวจสลิป เขาเคยส่งสลิปมาในแชทอะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะตั้งไว้แบบนี้ก็ได้ ถ้าเราตั้งไว้แบบนี้ หลักการทำงานของระบบก็คือว่าระบบอะค่ะจะเพิ่มคนที่โดนติดแท็กว่า welcome เข้ามาในกลุ่มนี้ให้เรื่อยๆเลย ทีนี้ถ้าใครโดนส่งสลิปมาในแชทโดนติดแท็กสลิปปุ๊บเนี่ยก็จะถูกออกจากกลุ่มนี้เรื่อยๆเลย เราสร้างครั้งเดียวค่ะ แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายเนี้ยจะหมุนเวียน มีคนเข้ามีคนออกตลอดเวลา step สามค่ะ คือแล้วกลุ่มเป้าหมายเนี้ยเราจะเอาไปใช้ที่ใดบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราเลือกว่าจะไปใช้ที่ไหนเนาะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ เราจะให้ติ๊กตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะเอามาใช้กับฟีเจอร์ Marketing Message ของเรานั่นเอง ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะคะ แล้วกดบันทึกค่ะ ตัวระบบก็จะทำตามเงื่อนไขนี้ค่ะ เพิ่มลบคนให้ตลอดเวลาเลย ทุกๆเที่ยง ทุกๆเที่ยงเลยนะคะ พอกดบันทึกค่ะเรียบร้อย ลองไปดูที่หน้า Broadcast แบบใหม่กันนะคะ Broadcast พิเศษ ตรงกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ ตรง drop down ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีหัวข้อหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่อะค่ะ เราสร้างลูกค้าใหม่เนาะ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ให้อัตโนมัติเลย ถ้ามันมีการอัปเดตทุกเที่ยงเนาะ มันก็จะมาอัปเดตในนี้ให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่เป็นอีกแหล่งที่มาหนึ่งที่เราสามารถจำกัดได้เนาะว่าเออเราอยากได้แค่ลูกค้าใหม่นะ เผื่อเราอยากจะ broadcast แค่ลูกค้าใหม่ เราก็สามารถกำหนดกลุ่มก่อนเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายนั้นมาโชว์ในนี้ได้เหมือนกันนะคะดังนั้นค่ะ ตัวกลุ่มเป้าหมายเนี่ยขอสรุปย่อยๆอีกทีนึงก็คือว่าเรามีผู้ติดตามทั้งหมดเนาะที่รวมทุกคนนั่นแหละ เราอยากจะกดเราอาจจะส่งทุกคนเลยก็ได้ เป็นหัวข้อใหญ่เป็นหัวข้อหลัก ทีนี้ภายใต้ผู้ติดตามทั้งหมดก็จะมีหัวข้อย่อยๆ เป็นแหล่งที่มาย่อยๆเนี่ยเพิ่มอีกเนาะ แหล่งที่มาแรกคือคนที่กด opt in หรือว่ากดยอมรับข่าวสารนะคะ แหล่งที่มาที่สองคือคนที่คลิกจากโฆษณากดปุ่มส่งข้อความแล้วมาที่แชทกลุ่มที่สามค่ะ คือคนที่มาจากนี่ค่ะ มาจาก บี วาย โอ เอส หรือคนที่เราอัปโหลดข้อมูลเข้าไปเอง หรือกลุ่มที่สี่ค่ะ มาจากกลุ่มมาจากฟีเจอร์กลุ่มเป้าหมายของ ZWIZ นั่นเอง เราสร้างกลุ่มเป้าหมายที่มีเงื่อนไขไว้อยู่แล้ว สร้างเสร็จมันจะมาโชว์ในนี้ให้เลย เราจะสร้างกี่อันก็ได้นะคะ ในกลุ่มเป้าหมายตรงนี้เนาะ แล้วก็มันก็จะมาขึ้นในนี้ให้ ถัดมาค่ะ ใน part ของกลุ่มเป้าหมายเนี่ย นอกจากเราเพิ่มกลุ่มเป้าหมายจากแหล่งที่มาต่างๆได้แล้วอะค่ะ เวลาเราจะส่งจริง เราอาจจะอยากฟิลเตอร์ เราอาจจะอยากแก้ไขมันเล็กน้อยก่อนเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะคะ ยกตัวอย่างเลยค่ะ กรณีผู้ติดตามทั้งหมดก็ได้ เราอยากส่งหาคน เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนี้จังเลย แต่เราไม่รู้ว่าคนพวกนี้บางคนอาจจะเป็นคนที่โดนติดแท็กสแปมหรือเป็นสแปมก็ได้ แล้วเราไม่อยากที่จะให้คนเหล่านั้นนะคะมาอยู่ในกลุ่มเป้าหมายนี้ทำอย่างไรเนาะ เราอยากจะฟิลเตอร์คนกลุ่มนี้ออกเนี่ยทำยังไง วิธีการนะคะ การฟิลเตอร์ค่ะ ถ้าเป็นผู้ติดตามทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นผู้ติดตามทั้งหมด เราจะฟิลเตอร์ด้วยการใช้ปุ่มนี้ค่ะ manage subscriber ถ้าเป็นอันนี้นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายนี้นะคะ ผู้ติดตามทั้งหมด เราจะใช้ manage subscriber ค่ะ พอเราเลือก dropdown ที่เป็นผู้ติดตามทั้งหมด กด manage subscriber มันจะขึ้นมาเลยค่ะว่ากลุ่มรายชื่อมีใครบ้างนะคะ กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมีใครบ้าง มันก็จะขึ้นโชว์ทั้งหมดเลย ซึ่งตัวรายชื่อที่เป็นกลุ่มลูกค้าผู้ติดตามทั้งหมดอะค่ะ มันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกคือกลุ่มที่เรามีข้อมูล ตรงนี้ อย่างสี่คนนี้เรามีข้อมูลนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งค่ะ คือรายชื่อที่เราอาจจะไม่ได้มี social name นะคะ มันจะถูกแยกออกมาตรงนี้ กลุ่มที่ไม่มีชื่อในระบบ ZWIZ มันอาจจะเป็นคนที่มาจากตัวที่เราอัปโหลดตัว บี วาย โอ เอส ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีแค่อีเมลเบอร์โทรเนาะ เราไม่รู้ social name หรือว่าชื่อ Facebook ของเขา มันก็จะมาเหมารวมตรงนี้นะคะ ดังนั้นนะผู้ติดตามทั้งหมดมันก็จะมีแยกออกเป็นกลุ่มที่เรามี social name กับกลุ่มที่เราไม่มี social name ไม่มีข้อมูลนะคะ เราสามารถติ๊กได้ว่าเราจะเลือกใครเนาะ ติ๊กจากตรงนี้เลยก็ได้ หรือเราสามารถกดค้นหาเพิ่มเติมค่ะ เพื่อ exclude หรือว่าเอาบางคนออกนะคะ เราสามารถมาดูเงื่อนไขตรงนี้ได้เนาะว่าอยากจะเลือกเงื่อนไขอะไร แต่ยกตัวอย่างเป็นแบบนี้ละกันค่ะ ถ้าเราอะอยากจะ broadcast เนาะ แล้วเราอะเลือกเป็นคนที่ไม่เอาคนที่เป็นสแปมเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เราก็สามารถพิมพ์คำว่าสแปมแล้วก็กดค้นหาได้เลย พอค้นหามาเรียบร้อย ตรงนี้ค่ะ มันก็จะ exclude หรือว่าเอาคนที่เป็นสแปมเนี่ยออกให้แล้ว ทุกครั้งค่ะที่เรามีการฟิลเตอร์หรือว่าแก้ไขกลุ่มเป้าหมายอะค่ะ มันจะมันจะให้เราสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่นะคะ ถ้าเรามีการฟิลเตอร์หรือแก้ไข มีการค้นหาเพิ่มเติมอะค่ะ แล้วก็คัดกรองคนมาแล้วเนี่ย ให้เราสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ได้เลย ยกตัวอย่างอย่างอันนี้ค่ะ กดสร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเนาะ เราก็สามารถใส่ชื่อไปได้เลยค่ะว่ามันคือผู้ติดตามทั้งหมด ผู้ติดตามทั้งหมดที่ no spam เราอาจจะระบุไปเลยว่ามันคือคนที่ no spam นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลย ปึ๊บ ยืนยันได้เลยค่ะ โอเค ค่ะ หลังจากนั้นถ้าเรามาที่ drop down เราจะเห็นว่า เอ้ย เรามีนี่แหละผู้ติดตามทั้งหมด no spam คืออันที่เราสร้างเมื่อสักครู่มันก็จะโผล่ตรงนี้ให้นะคะ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะมาเลือกอย่างนี้ได้เลยเนาะ แล้วเราก็ไปใน step ต่อไปในการตั้งงบประมาณอะไรต่อต่อได้เลย สำหรับกลุ่มอื่นๆค่ะ เมื่อสักครู่เนาะ ถ้าเป็นผู้ติดตามทั้งหมดอะเราจะเลือกจัดการด้วย manage subscriber เนาะ แต่ถ้ากรณีถ้าเราสมมติว่าเราจะแก้ไขหรือว่าฟิลเตอร์หรือค้นหาเพิ่มเติมกับกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้ติดตามทั้งหมดอะค่ะ ตรงนี้ล่างลงมาตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ถ้าเราอยากจะแก้ไขหรือฟิลเตอร์คนพวกนี้ทำได้เหมือนกันนะคะ เราเลือกได้เลย เลือกสักอันนึง สมมติว่า opt in ก็ได้ค่ะ คนที่ยอมรับข่าวสารเนี่ย ตุ๊บ แล้วเราอยากจะฟิลเตอร์คนพวกนี้ค่ะ ให้เราเลือกที่ drop down ไปที่ audience นั้นๆก่อนนะคะ จะมีปุ่มตรงนี้ edit สามารถกด edit เพื่อฟิลเตอร์ได้เหมือนกันค่ะ วิธีการคือจะเหมือนกับตัว manage subscriber เมื่อสักครู่เลย แต่แค่มันถูกแยกออกมานะคะว่าถ้าเป็นผู้ติดตามทั้งหมด เราจะฟิลเตอร์ด้วยการใช้ manage subscriber ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแหล่งที่มาอื่น เราจะใช้ปุ่มดินสอเพื่อแก้ไขหรือฟิลเตอร์ค่ะ และอย่าลืมค่ะทุกครั้งที่ฟิลเตอร์เนาะ มันคือการสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ขึ้นมา เราสามารถตั้งชื่อกลุ่ม แล้วก็สร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ขึ้นมาได้เสมอเลยนะคะ ทุกอันค่ะที่เราสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาใหม่อะค่ะ ที่เราฟิลเตอร์มาแล้วเนี่ย ทุกอันเนี่ยสามารถที่จะลบได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราเลือกกลุ่มเป้าหมายให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของเราแล้วเรียบร้อยอะค่ะ สิ่งต่อมาคือการใส่งบประมาณเนาะ อย่างที่บอกว่าฟีเจอร์นี้จะมีค่าใช้จ่ายอะค่ะ ค่าใช้จ่ายต่างๆมันคิดตามจริงนะคะ มันส่งได้กี่คน มันก็จะคิดตามนั้น ซึ่งการตัดเงินหรือว่าตัดบัตรค่ะ มันจะไปผูกกับตัว Ad Account ที่เราผูกมาด้านบนเลยนะคะ ที่เราผูกมาก่อนหน้านี้ เราผูกกับบัญชีอะไรไว้ บัตรเครดิตอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะไปตัดตามนั้นเลย งบประมาณค่ะ ใส่ไปจริงๆใส่ไปเกินก็ได้นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคิดตามจริงอยู่ดีเนาะและเมื่อเราตั้งงบประมาณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ step ต่อไปค่ะ ก็คือเนื้อหาที่เราจะเอาไว้ส่ง broadcast นั่นเอง เนื้อหา broadcast ค่ะ จะมีเป็นรูปแบบไว้ให้เราอยู่แล้วนะคะ ก็คือ หนึ่ง ใส่รูปได้ค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ optional นะคะ ใส่หัวข้อค่ะ นี่เป็น optional เหมือนกัน ข้อความค่ะ อันนี้ใส่ไปได้เลย เนื้อหาที่เราต้องการจะ broadcast นะคะ แล้วก็จะบังคับให้มีการใส่ชื่อปุ่ม แล้วก็ action ของปุ่มค่ะ action ของปุ่มเนี่ยจะต้องเป็นลิงก์ ก็คือถ้าคนกดปุ่มเนี้ยจะพาไปที่ลิงก์ไหนนะคะ จะต้องบังคับให้ใส่ลิงก์ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าร้านค้าไหนมีลิงก์นะคะ ก็สามารถแปะไปได้เลย แต่ถ้าร้านค้าไหนที่ไม่มีลิงก์ หรือร้านค้าไหนที่อยากจะให้แบบกดปุ่มไปปุ๊บ ลูกค้ากดปุ่มไปปุ๊บ แล้วพาไปที่ข้อความมากกว่าลิงก์อะค่ะ สามารถใช้ ref link ของ ZWIZ ได้นะคะ Ref Link ของ ZWIZ คืออะไร จริงๆ Ref Link ของ ZWIZ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันทำยังไงนะคะ ไปที่หัวข้อของแชทบอทค่ะ แล้วก็ในหน้าบทสนทนา ทุกๆหัวข้อที่เราตั้งไว้อยู่แล้วอะค่ะ หรือจะเป็นหัวข้อใหม่ก็ได้ ทุกๆบทสนทนาที่เราสร้างไว้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หัวข้อโปรโมชั่นก็ได้ค่ะ เราจะมีตัวนี้ที่เขียนว่า Share Ref Link อะค่ะ อยู่ปุ่มตรงนี้นะคะ ร้านค้าสามารถ Copy ลิงก์นี้ค่ะ แล้วเอาไปใช้ได้ ลิงก์นี้ทำหน้าที่ยังไงนะคะ ก็คือลิงก์นี้ถ้ามีลูกค้าหรือลูกเพจเราอะค่ะ กดปุ๊บอะมันจะพามาที่หัวข้อบทสนทนาของเนื้อหานั้นๆเลย อย่างอันนี้มันคือเรื่องโปรโมชั่นเนาะ ถ้าเราเอาไปแปะปุ๊บอะค่ะ ถ้ามีคนกดคลิกมาเมื่อไหร่เนี่ย ลูกค้าก็จะได้เนื้อหาของโปรโมชั่นเลย ทันทีนะคะ ในใน Messenger ดังนั้นถ้าใครไม่ได้มีลิงก์ร้านค้า สามารถใช้ Ref Link ตรงนี้เพื่อให้ลูกค้ากดแล้วก็พาไปที่เนื้อหาที่ต้องการได้เลย เราอาจจะสร้างเป็นบทสนทนาใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้ หรือจะใช้ที่มีอยู่ก็ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเราใส่ Ref Link เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเรียบร้อยแล้วตัวเทมเพลตก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ตัวปุ่มสามารถใส่เพิ่มได้เป็น สาม ปุ่มเลยนะคะ แล้วก็พอเราบันทึกแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ตัวการ์ดเนี้ยทั้งหมดเนี้ยมันคือหนึ่งการ์ดนะคะ มันสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สิบ การ์ดเลย ถ้าเพิ่มมามันจะเป็นเพิ่มฝั่งขวาค่ะ เลื่อนได้ มุมลูกค้าจะเห็นเป็นแบบเลื่อนๆ เป็น carousel สามารถเลื่อนได้นะคะ เพิ่มการ์ดได้เลย หลังจากนั้นตรงนี้ค่ะจะมีป้ายกำกับให้เราด้วย ก็คือสำหรับคนที่รับข้อความ broadcast จากเราเนี่ย เราอยากติดป้ายกำกับคนเหล่านั้นหรือเปล่านะคะ คนที่ได้รับ message เนี้ยค่ะ อยากจะติดแท็กเขาไหม สามารถกำกับได้เหมือนกันนะคะ ว่าเราอยากจะใส่แท็กหรือเปล่า ต่อมาค่ะ เป็นการตั้งระยะเวลา ตั้งเวลาค่ะ ว่าเราจะ broadcast ตอนไหน สามารถตั้งได้ตรงนี้นะคะ และ broadcast นี้ค่ะ broadcast พิเศษจะสามารถ broadcast ได้ทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ทุกๆ สิบสอง ชั่วโมง เราถึงจะ broadcast อีกรอบหนึ่งได้ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถกดเป็นบันทึกแบบร่างก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าพร้อมส่งก็คือกดส่งได้เลยค่ะ เมื่อเรากดส่งไปนะคะ มันจะมาที่หัวข้อ broadcast ไปแล้วค่ะ จะมี history เป็นประวัติเก็บไว้ให้เรา พอส่งไปเสร็จปุ๊บ เราจะมี status ตรงนี้ที่มาจากทาง Meta นะคะ ก็คือรออนุมัติค่ะ อาจจะต้องรอทาง Meta เนี่ยอนุมัติ จริงๆก็เป็นหนึ่ง คล้ายๆหนึ่งในรูปแบบ ad เลยเนาะ จะต้องรอ Meta เนี่ยอนุมัติก่อน โดยปกติจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เมื่ออนุมัติแล้วเนี่ย ถ้าผ่านก็จะเป็นสีเขียว ถ้าไม่ผ่านก็จะเป็นสีแดง และเมื่อเรา broadcast ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จะสามารถเข้าไปที่ดวงตาตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะถ้าไม่สำเร็จมันจะเป็นแบบนี้ เราสามารถเข้าไปที่ดวงตาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เพื่อดู report หรือว่าผลลัพธ์ได้นะคะ ยกตัวอย่างตรงนี้ค่ะ พอเรากดตรงนี้ตรงดวงตานะคะ พอเข้ามาค่ะ จะมีข้อมูลตรงนี้บอกอยู่ว่าจำนวนคนที่ส่งถึงทั้งหมดเนี่ยกี่คนนะคะจำนวนคนอ่านค่ะจำนวนคนคลิกค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อข้อความค่ะ และค่าใช้จ่ายต่อการต่อลิงก์คลิก รายละเอียดกลุ่มเป้าหมายค่ะ จะมีการสรุปไว้ให้ด้วยว่าเราเลือกอะไรไปบ้าง และรายละเอียด broadcast ค่ะ ว่าเราตั้งค่าเงื่อนไขอะไรไปบ้าง เท่านี้ค่ะ ฟีเจอร์ broadcast พิเศษเนี่ยก็จะสามารถส่งข้อความหาลูกเพจของเราได้ ทั้งเป็นลูกค้าใหม่ ทั้งเป็นลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็เลือกตามกลุ่มได้ด้วย ค่อนข้างหลากหลายเลย